หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีทุกทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะเอาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ <laughs> มรสุมที่พัดผ่านมาก่อนนี่ถือว่าหนักพอสมควรในกลุ่ม FC ของน้องคำหล้าเขาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้โหก็ถือว่าหนักพี่น้องมรสุมก่อนนี่นะที่มันพัดเข้ามาในกลุ่มเฮาพี่น้อง ในช่วงที่มรสุมเข้าพี่น้อง ห้วย <laughs> ต่างคนก็ต้องหาหลบหาหลีก็ได้พี่น้องแม่นบ่ล่ะช่วงพายุเข้าอ่ะแม่นบ่ล่ะ จักมันลมมันจะพัดอีหยังมาเนี่ยพี่น้องแม่นบ่ล่ะ ใส่ที่เป็นกระเบื้องใส่ที่เป็นกระเบื้องแตกป้ายโฆษณาแม่นบ่ล่ะไว้เฮาต้องหลบซะก่อนพี่น้อง <laughs> บ่หลบบ่ได้พี่น้องแม่นบ่ เกิดมันพัดกระเบื้องมาฟาดหัวเฮาหมดนี่แม่นบ่คั่นน่ะตายได้ง่ายนะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่กัน มันก็หลบซะก่อนหลังจากพายุมันผ่านพ้นไป พวกเขาก็จังคอยโผล่หน้าขึ้นมาพี่น้อง <laughs> คอยหน้ามองลองไปแรกขึ้นมาเกียกขี้ฝุ่นเนี่ยก็ซ้ำหัวมันเนาะ <laughs> ปัดเอาซะก่อนปัดออกซะก่อนพี่น้องเนาะ คอยซองเบิ่งซะก่อนดีๆพี่น้องเบิ่งทิศทางลมดีๆบัดนี้ เบิ่งทิศทางลมดีๆว่ามันสิมาจากทิศทางใดเขาจะได้หลบหลีกทันพี่น้อง ต้องเบิ่งทิศทางลมดีๆพี่น้องนะ มันก็ดีพี่น้องมันเป็นบทเรียนให้หมู่เฮา มันเป็นบทเรียนให้หมู่เฮาเอาไปจำพี่น้อง เอาไปจำเอาไปใส่แม่นบ่ล่ะ หมู่เฮาจะได้รู้จักหรือว่าเอ้า <laughs> อาการท้องฟ้าแบบนี้นี่มันถ้าเก่ามันสิมีพายุเด้แม่นบ่ล่ะ ฟ้าแบบนี้โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่มีแม่นบ่ล่ะเฮาจะได้รู้จักทิศทางลมว่ามันสิมาทางใดพี่น้องบาดนี้ <laughs> แม่นบ่ครับ เฮาจะได้อ่านออกแม่นบ่ครับ แต่กี้เฮาบ่รู้จักทิศทางลมเฮาบ่รู้จักมองฟ้ามองอากาศแม่นบ่ครับ คันว่าสิไปก็ไปเลย <laughs> ไปเลยเอาเลยจัดแม่นบ่ล่ะย่องเลยแม่นบ่ล่ะถ้าทั้งที่ฟ้าครึมๆฟ้าครึมฟ้านั่นเฮาก็ยังคิดว่าบ่เป็นหยังบ่ตกแฮงดอกแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะเฮามองข้ามพี่น้องนะ บางเทื่อฟ้าแจ้งๆแต่ว่าฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม มันนำลงมาบักบ่มึนหูมึนตาก็มีพี่น้องแม่นบ่ล่ะ ต่อไปนี่พี่น้องนะ กะ ในกลุ่มของพวกเฮาพี่น้องนะ <laughs> กลุ่มของ FC น้องคำหล้าเป็ดน้อยเฮานี่ละพี่น้องนะ ก็อาจสิมี ออกไปแน่ก็มีพี่น้องนะเข้ามาใหม่ก็มีนะมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาพี่น้องนะ พวกเพิ่นออกไปพักหายใจสักก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็กลับเข้ามาพี่น้องนะ ส่วนคนเข้ามาใหม่ก็มีพี่น้องอันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติวัฏจักรพี่น้องนะมันเป็นวัฏจักรนะ มันเป็นวัฏจักรพี่น้องนะผู้ไปก็มีผู้มาก็มีพี่น้องนะเป็นยงซี่ล่ะพี่น้องนะ บางเที่ยก็มาหลาย บางเที่ยก็ออกไปหลายบางเที่ยก็มาหน่อยบางเที่ยก็ออกไปหน่อยมันเป็นเรื่องของธรรมดาพี่น้องนะอย่าไปคิดหยังหลาย อย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องนะช่วงไหนกระแสมาเดี๋ยวก็มาเอกพี่น้อง <laughs> เอเละ มันเป็น เรื่องปกติพี่น้อง
ลูกค้าซื้อปั๊มน้ำของมิตซูไปอ่ะแล้วมันใช้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องเนาะ มันเป็นเรื่องปกติพี่น้องก็อย่าไปคิดอหยังมากมาย นะ เพราะว่า ความชอบของคนนั่นพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งน่ะมันเปลี่ยนแปลงไปได้ อุ้ยว่ามันหน่อยๆพี่น้องมันบ่ล่ะ ตอนนี้นี่อยู่ดีๆคืออยากกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมบ่ล่ะ บ่สักพักพี่น้องนะ พอย่างไปร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เปลี่ยนใจซ้ำไปซื้อกินแนวอื่นพุ่น <laughs> นะเพราะว่าจิตใจคนน่ะมันผันแปรไปได้ทุกชั่วโมงทุกเวลานั่นแหละพี่น้องนะบางทีเพิ่นก็ออกผู้เพิ่น นั่นแน่เพิ่นก็ออกไปพักก่อนซะก่อนผู้พ่อเพิ่นนั่นแน่เพิ่นก็เข้ามาหาเฮาเองพี่น้องนะอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องขอให้เฮาอยู่นำกันนี่ คนที่ย่างนำกันนี่พี่น้องให้ฮักกันแพงกันพี่น้องนะ สิ่งใดถ้า คนในกลุ่มน่ะย่างออกนอกทาง ก็ให้ไปใส่จิตกันแน่พี่น้องแม่นบ่ล่ะใส่จิตกันบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อแม่นบ่ล่ะ อย่าย่างไปทางนั้นมันบ่แม่นแม่นบ่ล่ะ เขาต้องใส่จิตกันนะพี่น้องเขาอยู่นำกันถ้าเฮาฮักกันพี่น้อง คันฮักกันแพงกันเฮ็ดออกถ้านางออกนอกลู่นอกทางให้ใส่จิตบอกกันเลยพี่น้องนะ เขาหวังดีต่อกันเขายังบอกกันแม่นบ่พี่น้อง สมมุติเอาพี่น้อง <coughs> สมมุติเฮายางสะพานนำกันพี่น้องสะพานไม้เด้อ มันเป็นสะพานไม้ คนยางออกก่อนนี่พ่อไปเห็นแผ่นที่มันผุ เขายางออกก่อนหมู่ล่ะแต่เขาไปเห็นแผ่นหนึ่งน่ะมันผุเหยียบบ่ได้ถ้าเหยียบนี่โลนลงไปตายแท้ๆนั่นน่ะเฮาสิบ่บอกหมู่ติพี่น้องเอา เฮาก็ต้องบอกคนทางหลังนี่กันแม่นบ่ล่ะอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อแผ่นนั่นน่ะมันผุมันผุแม่นบ่ล่ะ ให้ก้าวข้ามไปเลยก้าวข้ามไปเลยแม่นบ่ล่ะ แต่คืนว่าผู้ยางออกก่อน รู้ทั้งรู้ว่าสะพานไม้น่ะมันผุมันพัง ถ้าไปเหยียบเนี่ยจังได้ก็ตกลงไปแน่นอนเนี่ยยังบ่บอกหมู่อยู่นั่นครับ ถือว่า บ่แม่นฮักจริงพี่น้องนะบ่แม่นฮักจริงนะบ่แม่นฮักจริงนะฮักเพื่อเจตนาอยากสิเขามาขาหมู่ซื่อๆพี่น้องแอบแฝงพี่น้องแอบแฝงเขามา <laughs> แอบแฝงเขามาอยู่ภายในกลุ่มเขาน่ะพยายามสิฆ่า เฮ็ดจังได๋ก็ได้เพื่อสิฆ่าแม่นบ่ล่ะ รู้ทั้งรู้ว่าจังได๋มันก็ตกลงไปตายแท้แม่นบ่ล่ะก็บ่บอกทำท่าบ่ฮู้แม่นบ่จัง นั่นเขาว่ามาแอบแฝงพี่น้องมาแบบแอบแฝง บ่นะมาแอบจริงใจ <laughs> จริงใจมันบ่แม่นพี่น้องนะนั่นคือเขาเอิ้นว่ามาแอบแฝงพี่น้องมาแอบแฝง มาแอบแฝงพี่น้องนะกันคล้ายๆแล้วก็คือมัดนั่นนะพี่น้อง <laughs> เกาะเดี๋ยวนี้กระโดดไปตัวนั้นเกาะตัวนั้นกระโดดไปตัวนี้ พอกินตัวนี้จ้อยแล้วกระโดดไปหากินตัวไม้เห็นมันอ้วน <laughs> กระโดดไปเรื่อยนะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องบ่เป็นเห็บเด้เห็บนี่ยังออกยากกว่าหมัดเด้พี่น้อง <laughs> เห็บนี่มันจะเกาะอยู่ดูดกินจน จน สิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นที่ตายไปจากมันผลมันหรือว่ามันตายไปข้างนึงผลมันยังหนีพี่น้องแต่หมัดนี่ โอ้ยเอาตัวรอดเก่งที่สุดคือหมัดพี่น้อง <laughs> มันจะโดดไป โดดออกจากตัวนี้ไปตัวนั้นออกจากตัวนั้นไปตัวนี้นะตัวนี้จ้อยไปตัวอ้วนตัวได้อ้วนตรงได้ส่งพี่ส่งที่มี เนี่ยมีหนังให้มันได้ดูดได้กินเนี่ยมันไปพี่น้องนั่นเขาเอิ้นว่าหมัด <laughs> นะส่วนเห็บนี่เกาะอยู่ตลอดพี่น้องนะ ปรับเปรียบไปแล้วมันคล้ายๆกับ <coughs> เอาไงเป็นหยังพี่น้องเอา บ่ว่าคนที่อยู่ หรือว่าคนที่เคยอยู่กับน้องคำหล้าจากน้องคำหล้าไปแล้ว แล้วก็คนที่อยู่กับน้องคำหล้าปัจจุบัน เป็นหยังแต่เว้าแต่เรื่องน้องคำหล้า <laughs> เอาพี่น้อง คนที่อยู่ กับน้องคำหล้าคนที่เชียร์กับน้องคำหล้า สิเว้าเรื่องน้องคำหล้าอันนี้มันก็บ่เป็นเรื่องแปลกพี่น้องแม่นบ่ล่ะ บ่เป็นเรื่องแปลกเพราะว่า คนกลุ่มนี้จังไดเขาก็เว้าเรื่องน้องคำหล้าอยู่แล้วเขาเชียร์น้องคำหล้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ แต่คนบางกลุ่มบางคน ออกไปจากกลุ่มแล้วออกจากไปจากหมู่นี้แล้วนะ แต่ ก็ยังบ่หยุดหยังพี่น้องบ่หยุดเว้าเรื่องน้องคำหล้า <laughs> บ่หยุดเว้าเรื่องน้องคำหล้าพี่น้องนะแต่มันเป็นคำเว้าคนละอย่างกันพี่น้องบัดนี้กับกลุ่มที่น้องคำหล้าเนี่ยกลุ่มที่เชียร์นี่พี่น้อง กลุ่มนี้เชียร์เพื่อสร้างสรรค์กลุ่มนั้นเว้าเพื่อทำลาย <laughs> ทั้งที่ตะกี้อยู่นำกันนั่นละออกไป เป็นหยังเขาคือบ่ไปเว้าเรื่องอื่นพี่น้องเอ้า พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่เป็นหยังเขาคือบ่ไปเว้าเรื่องอื่น เป็นหยังจังมาเว้าตาเลียงน้องคำหล้าวนๆเวียนๆอยู่กับชีวิตน้องคำหล้าแท้ กะเพราะว่า <laughs> ไปเว้าเรื่องอื่นน่ะมันบ่มีคนไปฟังเขา <laughs> ซ้ำนี่สรุปซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องสรุปซ้ำนี่ก็ได้ ไปเว้าเรื่องอื่นน่ะมันบ่มีคนไปฟังเขาเขาก็จำเป็นต้องเกาะอยู่นี่ล่ะเนี่ยเกาะอยู่นี่แล้วก็ เกาะจนว่าก็ สิบ่มีแนวให้โดดให้กินน่ะมันจึงจะโดดหนี <laughs> เพราะว่ามันไปแล้วมันโดดไปแล้วไปแล้ว มันไปเกาะตัวอื่นแล้วแต่มัน บ่สามารถที่เลี้ยงดูมันได้อะบ่สามารถที่กินอิ่มกินพี่พี่น้องบ่ตรง แต่ว่าตรงๆก็คือบ่มีคนไปฟัง <laughs> คนไปฟังมันหน่อย คนเขาไปเบิ่งมันบ่มี จำเป็นจำไปก็ต้องหน้าด้านหน้ามึนกลับขึ้นมาเว้า ถึงแม้ว่าจะเป็นการเว้าเลี้ยงทำไรนะว่าล่ะ เพราะว่าที่เขามาเชียร์ก็บ่ได้เด้บ่มั่นใจเขาแล้วจังไหนกูกลับไปบ่ได้กูก็ทำไรเนี่ยบ่กันแต่ก็เจียวแจกับกระแสน้องคำหล้านี่ละ กูที่กุเรื่องใดขึ้นมาก็ว่าไปแม่นบ่ครับ นั่นล่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องนะ มันมีคนสร้างมันก็มีคนทำลายพี่น้อง มันเป็นของคู่กันพี่น้องของคู่กัน <laughs> คนมึงฟังดังสิสร้างคนนึงก็เป็นคนทำลาย มันมีแบบนั้นอยู่แล้วพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องส่วนเฮา สร้างเฮาเชียร์เฮาก็เชียร์ต่อพี่น้องนะเฮาสร้างเฮาเชียร์เฮาก็เชียร์ต่อนะพี่น้องเฮาบ่ต้องไป ใส่ใจกับเรื่องนั้นบ่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องของเขาเจ้าหรอกพี่น้องนะเขาเจ้ามีหน้าที่ทำลายเขาเจ้าทำลายไปหมู่เฮามีหน้าที่สร้างเฮาสร้าง <laughs> เนี่ย30 มิถุนายนนี่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อฝ่ายผูกแขนน้อง ไปร่วมกันผูกฝ่ายผูกแขนน้องคนละเส้นสองเส้นพี่น้องนะตามกำลังนะ น้อง นักร้องคนหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ5-6 คนเนาะแม่นบ่ว่ามันมีแต่น้องคำหล้าพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ไปผูกแขนให้ลูกน้องๆเขาคนละเส้นสองเส้นนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจเอื้อนขวัญขึ้นบ้าน เอื้อนขวัญขึ้นบ้านพี่น้องเนาะ แล้ว ก็ได้ยินข่าวว่าน้องที่ คือว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง น้องก็จะนำไปเฮ็ดสาธารณประโยชน์พี่น้องจังถ้าเบิ่งว่าน้องสินำไปเฮ็ดหยังพี่น้องนะ แต่ว่า เสียว่าน้องเอาไปสร้างประโยชน์แน่นอนพี่น้องอีเด้นะ เพราะว่าเฮาเสียแบบนั้นพี่น้องเพราะว่าที่ผ่านมา น้องก็เฮ็ดให้เฮาเห็นอยู่แล้วนั่นบ่ล่ะ บ่ว่าสิร่วมกลางซอยสร้างถนนหนทางสร้าง อนามัยบ้านเฮาเอิ้นอนามัยพี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นอาจเอิ้นหยัง สุขศาลาบ้านเพิ่นเอิ้นสุขศาลาบ้านเฮาเอิ้นอนามัยเนาะประจำหมู่บ้านประจำตำบลนี่ยังก็ว่าไปพี่น้องนะ หรือว่า สร้างถนนหนทางเขาวัดเขาว่า ล้วนแต่เป็นประโยชน์กับส่วนร่วมพี่น้องนะล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับส่วนร่วมนะเฮาต้องมองจุดนี้นะพี่น้องเฮาต้องมองจุดนี้นำเลี้ยงเอาไปใส่ส้นตัวแต่มันมีทุกคนนั่นแหละพี่น้องอีเละมันมีทุกคนนะเป็นผมก็คือกันเป็นผมผมก็มีคือกันนะ สมมุติว่าผมได้มา10 บาท อย่างน้อยๆผมก็ต้องหักไปใส่ใจในชีวิตผมละจัก 7% เอาอีก 30% ผมก็เฮ็ดสาธารณประโยชน์ เพราะว่า 7% นี่ผมจะต้องมาบริหารต่ออีกนะบ่ล่ะ ผมที่ได้เข้าไปใส่จริงๆนะประมาณ 3% นี่กันแม่นบ่ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดานะบ่มันจะได้มาตอนใดก็เอาหักเข้าไปหมดมันบ่เป็นงานกุศลพี่น้อง <laughs> ทุกสิ่งอย่างมันมีการใส่ใจ ทุกสิ่งอย่างมีการใส่ใจว่าของสั่นง่ายๆเลยพี่น้องนะมองไปกว้างๆนะ อย่ามองแบบคนใจแคบเป็นแก่โตพี่น้องนะ ขันมองแบบนั้นเนี่ย เฮา สิกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว โดยที่ตัวเฮาเนี่ยบ่รู้ตัวนะพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อมีความสุขความเจริญพี่น้องนะก็ขอให้อยู่ดีกินแซ่บพี่น้องก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาเด้อพี่น้องเด้อปากน้ำแน่พี่น้องปากก็ไปซับข้าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมซอยนะเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกๆการกดไลค์ ขอบใจทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณพี่น้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจอีหลีพี่น้องเนาะเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ จังค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อจังค่อยพ้อกันใหม่เอาสำบายดีพี่น้องสำบายดี